เสียเงินทองไม่ตาย หากจะหามันคงไม่สาย แต่ถ้าเสียเธอไปจะตาย ดุจคนหัวใจล่มละลาย คงคิดถึงคนหนึ่งแต่เขา อยากให้เขานั้นมีแต่เรา สุขที่ไหนมาแลกไม่เอา โดนทิ้งเมื่อไรต้องเช้าตาย
เติร์ก แม็กซิ่ง บางปะอินนะครับผมวันนี้พามาดูรถพี่ชายนะครับ จากกลุ่มซิตี้นะครับ คันนี้ เปลี่ยนแม็ก กับที่ร้านเราไปนะครับ เป็น S1 นะครับขอบ 7 กว้าง 9 นะครับ ออฟ 32 นะครับ 4 ลูกนะครับ เป็นแม็กจากที่ร้านเติร์ก แม็กซิ่งเองนะครับ สี black chrome นะครับ อันนี้ทำระบบถุงลม ทำระบบถุงลมนะครับ ที่ร้านเบลระยองนะครับ ติดรางประตูหน่อยหนึ่งนะครับ ต้องยกขึ้นนะครับ สวยๆเลยครับ ขอบคุณพี่เสกนะครับ กลุ่มซิตี้อยุธยานะครับ วันนี้แวะเวียนเข้ามาหานะครับ